สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวปั้นแป้ง Channel นะคะวันนี้พี่แขกมีเมนูสำหรับสุขภาพนะคะเป็นเมนูที่แบบ สายคลีนนะคะ <laughs> เมนูสายคลีนค่ะเพื่อนๆนี่วันนี้จะพามาทำคุ้กกี้ธัญพืชนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปลงมือทำคุ้กกี้ธัญพืชพร้อมกันเลยแต่ก่อนไปรับชมนะคะอย่าลืมกด Subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แขกด้วยค่ะเราไปลงมือทำพร้อมๆกันเลยค่ะวัตถุดิบที่เราใช้วันนี้นะคะพี่แขกจะใช้งาขี้ม่อน2ช้อนโต๊ะค่ะเพื่อนๆจะใช้งาขาวงาดำแทนได้นะคะ แล้วก็เมล็ดฟักทองค่ะ50กรัมไม่ได้อบนะคะนี้ไม่ได้อบเลยนะคะ แล้วก็มีลูกเกดแช่น้ำนะคะ100กรัมค่ะ เมล็ดแตงโม50กรัมนะคะไม่ได้อบเช่นกันค่ะ ไข่ขาวเบอร์2นะคะ2ฟองแล้วก็คอนเฟลกค่ะคอนเฟลกใช้90กรัมนะคะ แล้วก็เม็ดมะม่วงค่ะเป็นเม็ดมะม่วงซีกนะคะอบประมาณแบบว่า 50% นะคะสุกครึ่งไม่สุกครึ่งประมาณนี้นะคะ170กรัมค่ะ แล้วก็จะเป็นน้ำผึ้งนะคะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้น้ำผึ้งจะใช้2ช้อนโต๊ะนะคะหรือชอบหวานสามารถเพิ่มได้ค่ะ สุดท้ายนะคะก็มีเกลือป่นเศษ1/8ช้อนชาค่ะ วิธีทำนะคะเราก็เททุกอย่างรวมกันเลยนะคะ งาเดี๋ยวไว้ที่หลังนะคะ เท เมล็ดฟักทองนะคะ เม็ดแตงโม เม็ดมะม่วงค่ะ ลูกเกดนะคะ แล้วก็คอนเฟก แล้วก็คลุกให้ส่วนผสมเข้ากันก่อนนะคะ แล้วก็เทไข่ขาวลงไปค่ะ แล้วก็โรยเกลือป่น เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำผึ้งลงไปเลย ใส่น้ำผึ้งเสร็จเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็คลุกให้เข้ากัน ใส่งาขี้ม่อน แล้วก็คลุกให้เข้ากันนะคะ พอคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วเราก็จะมาทำเป็นก้อนนะคะ อย่าให้หนามากนะคะ เพราะว่าถ้าหนามากจะไม่ค่อยกรอบนะคะ ส่วนถาดเราจะรองด้วยกระดาษรองอบนะคะ แล้วก็พิมพ์ที่ใช้วันนี้จะเป็นแก้วพลาสติกนะคะ เราก็ตัดเอาขนาดตามที่เราชอบเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็ขึ้นรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เตรียมเข้าเตาอบกันเลย
เราก็นำขนมใส่เตาอบเลยใช้ไฟบนล่างนะคะ 130 ถึง 140 องศาค่ะ แล้วก็เปิดพัดลมด้วยนะคะ ใช้เวลาการอบประมาณ 20 ถึง 25 นาที แล้วแต่ เตานะคะ แล้วแต่เตา เดี๋ยวเรามาดูตอนสุกกันค่ะ
ขนมของเราก็สุกเรียบร้อยแล้ว สำหรับวันนี้พี่แขกก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอให้โชคดีมีความสุขกันทุกท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ